คุณผู้ชมวันนี้เราจะมารีวิวอาหารนะครับที่สั่งผ่านแอป Delivery วันนี้เราสั่งผ่าน Food Panda นะครับ โดยใช้โปรโมชั่นลดราคา 50% นะครับ แล้วก็บวกค่าส่งเอานิดหน่อยนะครับ 9 บาทมานี้นะครับ แล้วแต่ร้านเขาคิดค่าจะส่งที่บวกกันเข้ามา ร้านนี้นะครับอ่านรีวิวดูแล้วเขาบอกว่าให้เยอะนะครับ ก็เลยลองสั่งดูก็โอเคนะครับ ใช้ได้ร้านนี้ชื่อว่าร้านเพ็ญตามสั่งนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ Pen Street Food นะครับ ร้านนี้อยู่แถวสวนหลวงนะครับสวนหลวงอ่อนนุชนะครับ มาดูกันนะครับมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นข้าวผัดทะเลครับ 45 บาท ก็โอเคนะครับ ถือว่าไม่แพงนะฮะ สั่งผ่าน Delivery ด้วยไหนจะมีค่า GP ครับอีกก็ยังทำได้ขนาดนี้นะครับ กล่องแล้วนะฮะ นะครับทำได้ขนาดนี้ก็โอเคนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือข้าวเขาหุงค่อนข้างนิ่มแฉะไปหน่อยหุงค่อนข้างนิ่มนะฮะเอามาผัดมันก็เลยจะดูแฉะๆไปนิดนึง นะครับ ไม่มีผักอะไรเลยนะ มีแตงกวาโปะมาข้างๆนะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็มีมะนาวนะครับ นอกนั้นก็เป็นข้าว กับเนื้อสัตว์ผมสั่งข้าวผัดทะเลครับ 45 บาทครับ แต่ว่าใช้โปรโมชั่นลดครึ่งราคา ไข่ดาวนะครับ พอดีมันโปรโมชั่นมันไม่ถึงราคาไงเลยต้องสั่งไข่ดาวเพิ่มมาจริงๆแล้วไข่ผมทำเองได้เยอะแยะ นะครับ สั่งเข้ามาให้มันครบราคาเพื่อจะได้ใช้โปรโมชั่นไข่ดาว 10 บาทนะครับ อันนี้ก็ใส่มาในข้าว ข้อดีของข้าวราดเขาคืออะไรครับ เขาแยกกับข้าวออกมากับข้าวนะครับทำให้เรา ไม่จำเป็นต้องรีบกินนะ บางที่เขาราดโปะลงมาเลยทำให้มันแฉะเนี่ยเขาแยกมาเราก็สามารถจะเก็บไว้กินได้นะฮะซื้อกลางวันเก็บกินเย็นก็ยังไม่เสียนะครับ มันไม่ได้แฉะไป แต่ ดูสิครับสามถุงนี้กับข้าว คุณรู้ไหม ถุงไหนคือผมสั่งเป็นกับข้าวเดียวๆถุงไหนคือข้าวราดรู้ไหมฮะ รู้ไหม จะบอกเทคนิคการสั่งกับข้าวสั่งอาหารร้านนี้ครับเพ็ญตามสั่งอย่าสั่งแต่กับข้าวเดียวๆเพราะว่ามันแพงกว่า และคุณก็ไม่ได้ข้าวด้วยนะครับ อันนี้คือข้าวราดนะครับ นี่คือข้าวราดนะ อันนี้สั่งกะเพรารวมมิตรนะครับข้าวราด อันนี้ก็ข้าวราดอันนี้แพงกว่าเพื่อนหน่อยอันนี้ กะเพราทะเลไข่เยี่ยวม้า50 บาทใช่นอกนั้น45 บาทนะฮะ อ๋อนะฮะ45 บาท อันนี้50 บาทนะครับกะเพราทะเลไข่เยี่ยวม้า50 บาทราดข้าว ก็นะฮะ แต่นี่สิช้ำใจจัง อันนี้คือสั่งเป็นกับข้าวนะฮะไม่ได้สั่งเป็นข้าวราดนะกลับได้น้อย กว่าอีก อันนี้สั่งกะเพราทะเล นะครับกะเพราทะเล เป็นกับข้าว 45 บาท ไม่มีข้าวด้วย กลับได้แค่นี้ดูสิ เท่ากันเลย เท่ากันกับไอ้ราดข้าวเลยเห็นไหมฮะตัวนี้ราดข้าว ตัวนี้ไม่ราดข้าว เท่ากันเลย เพราะฉะนั้นแนะนำนะครับ ร้านนี้ให้สั่งเป็นราดข้าวจะคุ้มกว่า เพราะเขาแยกกับข้าวออกมาใส่ถุงนะฮะ เราก็เก็บไว้ได้นะครับ เทคนิคการสั่งนะครับ ร้านนี้ให้สั่งเป็นนะครับ สั่งเป็นข้าวราดจะคุ้มกว่า เพราะเขาแยกนะครับ แยกกับข้าวออกมา ร้านเพ็ญตามสั่งอยู่สวนหลวงอ่อนนุชนะครับ ราคาไม่แพงครับ รวมมิตรทะเลก็ 45 บาท ถือว่าถูกร้านนี้พอดีผมใช้โปรโมชั่นลดราคาด้วย 50% นะครับ บวกค่าส่งนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะชิมดู เดี๋ยวแกะชิมดูครับ รสชาติโอเคไหมสักครู่นะครับ แกะชิมแล้วกะเพรา รสชาติก็กลางๆนะครับ ไม่เค็มไม่อะไร สั่งเผ็ดๆนะก็เผ็ดกลางๆนะครับ มันก็ไม่เหมือนเราทำนะ แต่ก็ขี้เกียจทำก็สั่งเอา ก็โอเคใช้ได้ แต่ข้าวผัดก็รสชาตินะครับ พอใช้ได้ แต่มันเสียตรงเสียอย่างเดียวว่าข้าวเขามันแฉะไปหน่อยนะครับ ลองดูนะครับ ร้านนี้ถ้าคุณคิดว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ 45 บาทนะฮะ แยกกลับให้ด้วยนะครับ 45 บาท ร้านเพ็ญตามสั่งอยู่สวนหลวงอ่อนนุชนะครับ ร้านนี้เปิด 8 โมงครึ่งปิดทุ่มหนึ่งครับ หาได้บนแอป Food Panda นะครับ Food Panda นะครับ ลองดูนะครับ ใช้ดุลยพินิจนะครับ พิจารณาดูนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาไหมแต่ผมว่าแต่ของผมอะคือต้องใช้โปรโมชั่นเท่านั้นซื้อนะครับผมคนชอบทานกับข้าวนะครับ ถ้าโปรโมชั่นลดราคาไปครึ่งหนึ่งมันถูกกว่าทำเองก็ถึงซื้อทานนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ